แลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นตอนมหาลัยปีสี่เป็นยังไง ไปฮอกไกโดกัน เริ่มต้นด้วยท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่พอตกดึกคนข้างๆ ยังต้องคร่ำครวญผ่านไปแป๊บนึงเขาก็ให้ปิดหน้าต่าง โอ้โหเสียดายเลย สะดุ้งตื่นสี่ห้าที เปิดหน้าต่างมาข้างล่างก็เป็น cookie and cream แล้วอะพอวิวนี้ไม่นานเครื่องก็ลงแล้วครับ แล้วด้วย flight ที่ผมบินอ่ะ มันเป็น flight ที่ออกตีสองถึงสิบโมง ถึงมันจะเช้าแล้วแต่เราก็ไม่ได้สามารถเปิดหน้าต่างมา flashbang ใส่คนข้างๆได้เข้าใจปะก็เลยไม่ได้ดูวิวส่วนอื่นของประเทศญี่ปุ่นที่ไม่ใช่ฮอกไกโดไปเลย แบบ get feel ว่าไม่ได้ถ่ายฟูจิแล้วก็แบบ แล้วก็เดินต่อไปขึ้นรถแท็กซี่กันนะครับ ระหว่างเดินเนี่ยเราก็เจอ
ไปแล้ว มาเว้ย นี่เลยซีภาษาโอ้โหโคตรเร็วอะครับ นี่
แล้วก็คือแน่นอนว่าน้ำมันมีให้เลือกเยอะมาก แต่อันนี้เป็นซูเปอร์สาก็เลยกดมา รสชาติมันก็คือโพคารี่ตื้นๆนั่นแหละทุกคน
หายใจแรกไว้ให้กินเหมือนบุหรี่เลย
และใช่ครับ คือกะจะทำ feel แบบ อุ้ยหายใจแรกในญี่ปุ่น แต่อากาศแรกมันดันมีกลิ่นบุหรี่และกลิ่นควันรถเข้ามาด้วยอะดิ แล้วทุกคนเชื่อไหม เนี่ยคือการเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิตของผมเลย คือตอนนั้นผมอาจจะไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นอะไรมาก แต่มันประทับใจอย่างบอกไม่ถูกเลยทุกคน แล้วพอผมยิ่งได้มาเห็นใกล้ๆนะ ในใจมันก็มีแค่ประโยคเดียวเลยเว้ย ปั่นมนุษย์หิมะด้วยกัน แล้วก็ถึงแล้วครับบ้านพักแสนสุข เจอกันคลิปต่อไป